สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะมาชวนทำพุดดิ้งนมสดนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็น้อยมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแค่ 3 อย่างเองนะคะ ดูเนื้อพุดดิ้งของเราค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะกินตอนแช่เย็นๆนะคะ ก็คือจะอร่อยมากเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนมสดผงวุ้นและก็นมข้นหวานค่ะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราใช้นมสดนะคะ 25 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 375 กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นนมกล่อง UHT ค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยผงวุ้นค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และเราก็จะทำการคนให้ผงวุ้นเขาผสมกับนมเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราจะพักเขาทิ้งไว้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ อันนี้เราก็จะพักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่นมข้นหวานค่ะ นมข้นหวาน 4 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 80 กรัมค่ะ ถ้าชอบหวานก็จะเพิ่มได้นะคะ ส่วนนี้ก็จะหวานพอดีแล้วค่ะ จากนั้นคนให้เขาเข้ากันเล็กน้อยค่ะ และนำขึ้นไปตั้งไฟค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟกลางค่ะ เราจะตั้งไฟต้มจนตัวผงวุ้นเขาละลายจนหมด วิธีดูว่าเขาละลายจนหมดหรือยังก็คือ ไม้พายที่เราคนส่วนผสมนะคะ เอาขึ้นมาไม่มีเม็ดเล็กๆนะคะ ก็แสดงว่าเขาละลายหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเทใส่แบบนี้นะคะ เทใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปเทใส่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ สำหรับใครไม่มีพิมพ์ซิลิโคนไม่ต้องกังวลค่ะ เราใช้ถ้วยของเราก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆเทเนื้อพุดดิ้งของเราลงไปได้เลยค่ะ ใช้ถ้วยแบบปกติของเราได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ค่ะ ตัวพิมพ์ซิลิโคนนี้ก็ช่วยให้การแกะพุดดิ้งของเราออกง่ายเฉยๆค่ะ จากนั้นช้อนฟองอากาศออกเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆช้อนฟองอากาศออกแบบนี้ หลังจากช้อนฟองอากาศออกเรียบร้อยแล้ว พักให้เขาเย็นเล็กน้อยค่ะ ค่อยนำไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาหรือถ้าอยากให้รวดเร็วก็คือจะเป็นช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือประมาณ 30 นาทีเขาก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ ถ้าช่องธรรมดาก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือประมาณ 1 ชั่วโมงก็แล้วแต่ความเย็นนะคะ ก็จะแกะออกจากตัวพิมพ์แบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้เนื้อพุดดิ้งนมสดแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายไหมคะ อันนี้เราก็จะตกแต่งพุดดิ้งเล็กน้อยด้วยเชอร์รี่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะตกแต่งประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พุดดิ้งนมสดสูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ อยากให้ไปลองทำกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ